สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาบอก5ลาวนะคะ5ลาวนะคะ5ลาวมีลาวอะไรบ้าง ลาวอาเซียน ลาวสามัคคี ลาว VIP ลาวอาเซียน ลาวสามัคคี ลาว VIP ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ ลาวสตาร์วีค่ะ มา5ลาวในคลิปเดียวนะคะ ทุกคนต้องดูให้จบนะคะ ดูไม่จบก็ไม่ได้ครบ5ลาวนะคะ ลาวอันนี้คือ ที่เราถนัดที่สุดแล้ว <laughs> มามั่งไม่มามั่งคือเก่าแหละ มา เริ่มด้วยที่ลาวอาเซียนนะคะทุกคน แนวทางทุกแนวทางนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคน95ไปเปิดไฟไว้ตรงนั้นเหรอ อ๋อเปล่า หนูคิดว่าพี่อยู่ในนู้น มันดีไหมอ่ะ 2913ค่ะ เน้น5ลาวนะคะ ต้องดูให้ครบนะคะ ถ้าดูไม่ครบก็คือไม่ได้ครบ5ลาวนะทุกคน13ก็ต้องมี73นะ นะคะ นี่นะคะ ไปสู่2นะคะ สำหรับลาวอาเซียน
มีไหมพี่หาน
แล้วก็29ใช่ คลิปนี้ก็จะยาวสักหน่อยนะคะ เพราะว่า5ลาวนะคะ มี29ก็ต้องมี26นะคะ มี13ก็ต้องมี73นะ มี21ก็ต้องมี72นะคะ มี10ก็ต้องมี70นะคะ นี่นะคะ นี่คือลาวอาเซียนนะ ลาวอาเซียนนะคะคนนี้ลาวอาเซียน ที่จริงว่าจะให้4ลาว ไม่เป็นไร เพิ่มลาวอาเซียนไป1ก็ไม่เป็นไร ตอนแรกจะให้แต่ลาวสามัคคีอะไรเงี้ย ใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ลาวนี่เราสามัคคีเนาะ ไป190นั่นเองนะคะ ลุ้น07นะทุกคน1007นะคะ5ลาวเลยลุ้น07 7007เนี่ย แล้วก็10เนี่ยลุ้นมาก มองจากสายตาแล้วมันเยอะนะ36นะคะ เจาะ0ด้วย09ที่จริง อยากให้120ด้วยนะ แต่ไม่เป็นไร คนละอันนั้นกัน วินนะคะ วินนะคะ วิน ไอ้ไม่ใช่สิหนูขอโทษ เน้นค่ะ เน้นนะ วิน นี่ไงวินนะคะ190แค่นั้นแหละค่ะ19 10 90นะคะ90มี10ก็ต้องมี70มี19ก็ต้องมี16นะ นะคะ มี19ก็ต้องมี16นะ แล้วก็มี97ค่ะ แค่นี้ เน้นนะคะ เน้นนะคะ จะบอกว่าแก้วยังไม่เคยอัดคลิปวิดีโอเลย15นาทีนะแก้วจะลองดูว่าจะทันไหมนะคะ จะถ้าเลย15นาทีเนี่ยเขาจะให้หรือเปล่านะคะ เจาะเน้นเหมือนกันเลยนะคะ ต่างแค่ตัววิ่งรูด92 95 98นะคะ นี่นะคะวิน190นะ แล้วก็เน้นนะคะ เน้น19 10แล้วก็09เน้นแค่นี้ก็ได้นะคะแต่ว่าเรา จะมาแปลเลขตรงนี้ก็คือถ้ามี10ก็ต้องมี70ไง มี19ก็ต้องมี16นะคะ นี่นะคะนี่ประมาณนี้ นี่คือลาวสามัคคีนะนี่คือลาวสามัคคีนะ ลาวสามัคคี แก้วจะมาลองอัพคลิปวิดีโอที่เลย15นาทีดูนะคะว่าจะได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันเลย15นาทีอยู่แล้วนะทุกคน เพราะว่า5ลาวเนี่ย ลาว VIP เนี่ย ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีสูตร1สูตร2ค่ะไปวิ่งรูดเลยนะคะ01ค่ะ09 14 17นะคะ10 14 17 70 73นะคะ นี่ค่ะ12 72 05 นี่นะคะทุกคน เน้นอะไรเน้นอะไรนะเน้นอะไร ไหนคะ1205ค่ะ1205นะคะ นี่เลยนะคะสำหรับลาว VIP นะทุกคนไม่มีสูตรหนึ่งไม่มีสูตรสองนะคะวิ่งลูดไปเลยค่ะ01นะคะ01ไป107ก็ได้นะคะทุกคนอันนี้คือ3ตัวนะ ลาว VIP ไปแล้ว ลาวสามัคคีวี หลายลาวเหลือเกินปวดหัวเนาะปวดหัวบอ ไม่ปวดหัวค่ะเพราะแยกอยู่แล้ว ถ้าลาวบอกไว้เลยนะคะลุ้น01ค่ะ01กับ07นะคะทุกคน แค่นั้นหางเดียวพอ วัดใจไปเลยเม็ดเดียวไปเลยนะคะ ช่อง1ช่อง5ช่อง8แล้วก็05 36นะคะ วิน1205นะคะ วิน1205นะ เน้นอะไรเอ่ย มี7 112ก็ต้องมี72มี15ก็ต้องมี75นะคะมี75แล้วก็มี10 70นั่นเองนะคะ เน้นคักๆเลยนะคะ1070นะทุกคน1070นะคะ นะฮะ58 36นะฮะ วินเหมือนกันทุกอย่างเน้นเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ มี12 05มี12ก็ต้องมี72หรือว่า27นั่นเองนะคะมี15อยู่ในเนี้ย ก็ต้องมี75ค่ะทุกคน นี่นะคะเน้นคือกันเด้อพี่น้องเด้อ เน้นคือกันนะคะเน้นคือกันเลยนะคะสำหรับลาวสามัคคีวีนะคะลาวสามัคคีวีมาลาวสตาร์ค่ะลาวสตาร์ ไป35ค่ะ39 51 54 58นะคะ16นะ16นะคะ วินนะ เป็นอะไรอ่ะ3516นะจ๊ะ นะคะ เน้นเนาะเน้นเนาะ เน้น3516นะคะมี16ก็ต้องมี19อยู่แล้วมี13ก็ต้องมี73แล้วก็อะไรมี75นี่ มา สุด2ค่ะ สูตร2วิ่งรูด16นะคะ ฟัน1นะ65 69นะคะ35 36นั่นเองนะคะ วินเหมือนกันค่ะวินเน้นเหมือนกันเลยนะคะ3516จ้ะแล้วก็190นะ190อันนี้หนูไม่ได้ใส่190นี่นะ นะคะ ใครดูครบก็ได้5ลาวนะคะทุกคนใครไม่ดูไม่ครบก็ไม่ได้5ลาวนะ นี่นะคะ เน้นอะไรเอ่ยเน้นอะไรเอ่ย3516มี16ก็ต้องมี19อยู่แล้วนะเหมือนกันหมดเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับลาวนะคะลาว VIP ลาวสตาร์ VIP นะคะลาวสตาร์ VIP ลาวสามัคคี V นะคะลาว VIP แล้วก็ลาวสามัคคีนะคะธรรมดาแล้วก็ลาวอาเซียนค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับ5ลาวนะคะ ทุกคน5ลาวนะคะ ครบ5ลาวนะนี่อาเซียน สามัคคี VIP สามัคคี V นะคะแล้วก็ลาวสตาร์ค่ะ ลาวสตาร์ V นะคะลาวสตาร์ V โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคนนะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆปังๆนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะทุกคนชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ โชคดีมีตังค่ะ สวัสดีค่ะ